กินสตอเบอีน้ำแันพี่น้องด่างบอลนี่ื้อมาสี่บกวยง่่กวม่พี่น้องแตแซ่บ่อวใจนาพดบ่เนี่ยใจนาพดบ่ใจนาปุ๊บก็บพอ

หน่อดีนึกกระสีเห็นเพราะว่าไว้กินกับเขาอคัดหมดอืมนักจะหน่วยใหญ่ดีเลยพี่เนาหน่วยมาด้วยนี่ก็พอใั้โอ้โหพอกปั่นมราคาราคาเอาไปไหซื้อมากินมือนว่มันเป็นเป็นไคือห่วยใหญ่กะรักกระดดแ่ดอนอืหดอนหดอน กินม้วนน่ะอันนี้อบายิสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินอาหารของเม็กซิโกกินโลกินโลเปลี่ยนอาหารกินพ่อแม่พี่น้องเม,มื่อใดกินแต่ไก่แต่มูนเปลี่ยนบัตบ่อยากสิกไม่พี่น้องกินขสองอัน สองกิจัดกาแฟของใหม่ดิวยเราสีหนอุก,กันอา้อาวโอ้ยจุดด,ดูดีป๋าใส่ใจมาดูสบายดีแล้ป่ะสบายดีพี่น้องวันนี้ม,มากินข้าต้องกันเด้อกินตูเตีย้ยกินตูเตี้ยได้อาหารฝรั่งเออประมานอาหารเม็กซิโกอาหารเม็กซิโกเลยซื้อมาก,กินคือ กินข้าวแรงนี่ละาเพิ่งทำนี่ล่ะกินข้าวแรงพอละกินอะไรแป้งมุนุ่มตีนั่นตีนอีแต่เป็นบ้าะมาๆากินข้าวกินโตอตียังไรมันนี่นะอาหารเม็กซิโกเลือดแดงแป้งมึงแป้งชีสนะแป้งอันมันกินตอตี้เขาก็แซ่บอาหารเขาเอาบดบดแซ่บ ไดไ้รู้มันก็กินที่น่งกินได้ก็อยากโอดหวานมากกว่าเก็นขออแล้ยนะเป็นแม่คนทุกพอแม่ไปน่องปีนี่ให้พาจนดับมรสกัดเปิดไฟยภูมีเลย Quát bớt xoắn đầu với Hai Hai ven đấy Cho một nào, nào. Ừ. Cái phết nói này nữa không? Một phết nữa เฮิงเฮิงยินเท่นหนึ่งพี่น้องบ่ไม่ที่ได้เลยเนาะ,ะสิซื้ออยู่ในตลาดออวามากเขาปิดเนาะจักวันอย่างเขาจะมันเป็นอย่างมันนตนตเย็ตายหรือตู้เย็นตายบมด้รือจังหดหรือมันของกินเบิดกำนดบอกเขาปิดเบิดบนร้านขายอาหารเนาะภารัาไภายร้านปรตูเย็นมันวอรับอืม,อออมไม่คนอศาศัยหรอกแต่เขาพยายามปุ๊กเวเบิด ตลาดอือ่นก็ข้าวปุ้บปิดจังพอมากือมันเป็นอย่างนนหรอโอ้โหตัวเตีย้ยเนี่ยแบบมึงบมีเนี่ยกินกับกินตัวเตีย้ยกันแหละไอ้ใบไจพาย,ยุกระลาจะบหมอนด้วย แตกเขาก้าขึ้นมาอย่างริมว่ะผลการดีนี่กะกินอีกินแต่พู้ดนวยกะโอ้คือว่าอิ่มเนาะมะลีแซสงสตอมะลีตอเวลีนั่นคือว่าใบกินที่มันมันหน่วยใหญ่จะอ่อนมา ผู้ได้ขาดมันใหญ่คำนี้เถื่ออะไรอย่าเงี้ยผู้ได้ขาดเดือดดรเขาให้กินมือแอนนาหมเส่าวคนขาดเดือดจางนะพี่น้องดรให้กินก็เลซื้อมาได้มือแอนนาหมเส่าวดูขึ้นมากินแนนาหมเส่าวก็เขาผู้ได้เดือดจางเดือดข้าวไรหมักหมู่เขาไปกินรอกินเป็นยาตัวกินยานนาหมาส่า ตเตอว่าหล้วกระมาอพีดากินยามเช้ากินได้กินยา้กินเป็นยานวยช่องน่วยก็เป็นยากิน<ว>กุศลมนไปกินเบ็ดไป็นแตะน่อกินนวยสองนวยสามนวยดู่อครับกแม่กินหลายดอก่อแม่พีนเนาะเมื่อเมื่อนวด้าหน่วย แปงเลือดพันบบกว่าแปงเลือดเพิ่มเลือดถ้าจริงป็นในปันได้หรอเขา็ไมีมาชินปันเลยดิปันกินหน้ำปัมนกินไม่ไ้ไม่เกี่ยวอ่ะมร่องเกี่ยว มันเป็นตรงอ่ะมันจะแหงไวมันไม่ทรงโอ้ตอุตน้ตนดอกไม้เขี้ยนตุ้นนี่กำลังสิบานสังยามไปดูมันบานมันงบานนะบานไม่หริ่นเลย ดอกเนี่ยสักกุรละดอกสักุรละเมรกามีกาข้อสือเขาก็บุคายเลยนะเอาไปดอกกระเบอะไคนต่างประเทศไม่เชื่อเอาแนอันไปก็อะไรอืมหมดได้เลยเขาบุคายในอันกล้องอันญี่ปุ่นเขา,า,ยยาก็บุาคายถ่าอีกไก็นญี่ปุ่นเขาะบุคาาก็บุคายในคนอเมริกาก็คันเราหมาย,ายประจำาสต เากรทวงวนมนขอไปของมันขอประเทศไปประเทศมั้งมาเกี่ยกันยังกันเขาอมาเยี่ยงออกไปได้ยู่ไม่ไันไหันไ้มาเขาก็เทีนเขาก้เพฉนร่ื้อเสื้อเขอือเงนเากอเขาจอง ตักุ้งไปกินกินโมบินถือเึ้นมาอืมอิ่แรงๆเซมาไ่ร้องเลรกินมันขึ้นเซนยนลยแค่จะบอกแล้วจะใครกินบล็อกแล้วกูจไดัมากินเอง

ช้องหน่อยก่อนจะกินจะหลังก็ได้ไป่น้ำเออมอดไผ่เนี่ยเลยชิคกนหนอยด้วยกินกน่อยด้วหลังน้อนน่าก็เดาไปหลังใบไมกเน่าบุรีมากกันนีได้ กินนมบ่เอ๊ะเใส่แ้น,นมใส่ตรงหนพี่น้นองันดเดี๋ยวแป๊บอนมมาใส่ก่อนเปนแนที่กจจกกินกับนมนมีังก่อนมกามาดิกูเดียวว่ายีนอ๊ะกูจเข้าว้ในบ่กูกเข้าขันวันไนมีกล้าก้าก็ยไม่ยนไม่า Nó nạo mình chia bát cả bún mình bắp cải mình đường cái này khô không nổi xăm đòn vậy nó, nó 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 chưa ở đây này กูได้ม <c oughs> so, uh, ันเจอกอนเจอตักเอาอนโอ้ยแล้วแดงพ่อแม่พี่น้องอาหารเม็กซิโกแล้วแดงใส่พริกใส่พริกกับเป็น Bạn mười hai đây mày có đây kai khu ít thang ngặt thang ngặt thang ngắt thang ngắt thang ngắt thang ngặt thang ngặt thang ngặt ในผามานันเอามากตัอย่างนี้งานพร้อมใการใส่นแหวนไว้นอกอยากเอาไว้ในมันแห้งจะได้ขยายมันบุกินน้ำบ่อกินอิ่มละโอ้ยกดตุต๊ก,กาตาเป็นตัะจอ,อนแต่ใ่พรมแดงเนอเ,เดี๋ยวกินให้เบิซื้อบอกหนึ่งปัิดัยอีกเอาอีกโวา่า เกืเอ,อบอาวุธเกือบอาบล็อกนียครับ <laughs> สิซ้มกำปัน,นกูพอแวนไปเนาะใช้ครีมไปเห็นเลยเจอออนเลยอ้าชุดหน่อยเคียวประเด็ดบอร์กินวานชบเอดีอร้อน ทีซื้อไปตอนลูกสาวเนะี่ยจากสองบอกอมันเาร้าจะไปหาลูกก้อนลูกเขานไม้เห็ดหังเลยมาไข่เห็ดหัางกันนะพี่กายจี่ก่อน,นไปไข่ในต้นไม้อะนะมนแมวได้กินแมวไปหวัวด้ลยตื่นมามือเศร้าเห็นคนปวดบ้านในหลุมกินนะฮะ กระต่ตายยิ้มันเลยจักเป็นแม่จักเป็นกระต่ายนะไม่กระต่ายจะไปขึ้นได้วัดถึงต้นไม้อันนี้มันแมวนะมันขึ้นไปกันกะหอกกระแตยยิ้มเบาะะนกกระเบี่ยนก,กาแก้วนะแงงมันขุมม,มือขุมมือเลยเบิง่งแบพี่น้องกินกับนม คนญี่ปุ่นกจ็จะกินคนญี่ปุ่นกจ็จะกินเมืเยย่อ่ะเมืองลูกเมืองหลายอยู่เนาะมันมันมาแล้ควคนบุญยิงมันเนาะก็บ,บุญาตเนาะปิดไปเฮ้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเด้อพี่น้องเด้อกินหมักชาดีเออหมักชะโต้ดีให้เบื่อเนียน มากินน้ำกันน้วยใหญ่ทอกับปั่นกับคักพี่น้องว่าม่นนยหยน้อยนะพี่น้องคุดูเคยเห็นว่าพี่น้องอยู่ในอมรกาดนนะครฮบใครเห็นนี่นะเนี่ยดนแล้วเนี่ยข้าวเห็นะมน่อกันี้นะเมื่อน้องใหิ่ พี่น้องอยากน้ำบ่มากินน้ากันโรดว่าเราตระบายใจอยากจะซือ้อเห็นน้องมากินน้ากันมากินน้ำกันยังไงช้อนยังไงเคปพี่น้องอ่ะไปก่อนดูดีพอกันพอกันอยู่ดีมีแห้งไม่จุกขูดจุกคนพี่น้องมากินน้ากันเข่าก็กิน ตัวเตี้ยเหมือนในบริกรกินข,ข้าวกับอาหารดอกลดผลอนอาหารก่อนมากินมักสตอรอเบอรี่น้ำกลั่น,นพี่น้องเรื่องอย่าดื่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องอย่าดืนะ่มนานๆติดตามด้วยพี่น้องด้วยคลิปต่อไปด้วยพี่น้องเรื่องเช็ดเนื้ปั่นกินในเช็ดยัางชูกินเนื้อมากินน้ากลั่นนะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งไ่เจือขูดชุบข้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าโบผาดยังสิบรผิผาดคลิปใหม่ต่อไปถ้าพี่น้องเนาะ โอเคให้โชกให้มากกำลังเย็นเว้าอยู่เนาะสบายดี